วัสดีค่ะวันนี้นะคะพลอยอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะคะ ก็วันนี้วันที่ 30 ธันวาคม พ.ศ. 2568 นะคะ ก็ เกือบสิ้นปีเนาะก็เลยถือโอกาส มาถวายความเคารพพระบรมศพนะคะ ของสมเด็จพระพันปีหลวง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า อะไรยังไงต้องผ่านขั้นตอนไหนบ้าง พลอยเดินทางมานะคะ ผ่าน ขึ้น MRT มาต่อรถเมล์นะคะเขามีรถเมล์ให้บริการ ก็ เดี๋ยวเราก็ลง ไปตรงทันโนกันนะคะ วันนี้ก็พยายามแต่งให้มัน เรียบร้อยนะคะ เป็นชุดไทยจิตรลดา ไว้ถ่ายรูปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เขาก็จะมีจุดคัดกรองนะคะ อ๋อ มีให้ยืมชุดด้วยนะ ไม่มีสัมภาระช่องนี้ ข้างหลังมันก็จะมีที่ตรวจนะคะ อ๋อ เขามีต้องเอา เครื่องเอาสัมภาระใส่เข้าเครื่องสแกนด้วยนะคะ ของมานะคะเขาก็ใส่ เครื่องสแกนไป
เปิดให้หน่อยนะคะ
ค่ะเมื่อกี้ก็ ตรวจบัตรประชาชนเรียบร้อยนะคะ เราก็เดี๋ยวไปนั่งรอจนจุดนี้นะคะ หรือว่าใครจะไปเตรียมความเรียบร้อยเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้ ก็ มีห้องน้ำให้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำไปทาปากกัน ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไป นั่งรอกันนะคะ ก็ไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างง่ายนะคะ เขาก็จะมีป้ายให้ ว่าชี้ไปจุดนี้จุดไหน แล้วก็จะมีจุดให้นั่งคอยก่อนเข้าวังนะคะ แล้วมันต้องนั่งรอคิวกันยังไง ค่ะก็เขาก็ให้นั่งรอนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วเราก็ขึ้นมาจากไอ อุโมงค์ข้างล่างนะคะ ก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ ประตูวัดพระแก้วนะคะ ค่ะเข้าไปแล้วเขาอาจจะ ไม่ให้ถ่ายรูปนะ ก็เดินเข้ามาแล้วนะคะ เหมือนในนี้เขาห้ามใช้ไม้เซลฟี่แต่น่าจะถ่ายวิดีโอได้ บริเวณนี้เขาห้ามใช้ไม้เซลฟี่ในวังนะคะ ก็เลยเป็น วิดีโออาจจะมือสั่นนิดหน่อย ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเราเดินตาม ขบวนไปนะคะ พอดีว่าเอาชุดมาเปลี่ยนเลยก็เลยแบบ หิ้วของเยอะนิดนึง ร้อนมาก ไม่สามารถใส่ชุดนี้ได้ทั้งวันแน่นอน คือช่วงนี้เขาจะเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาได้แล้วนะคะ ก็ห้ามสะพายกระเป๋านะคะ ให้กลายเป็นให้เป็นถือแทน ดีนะวันนี้เอากระเป๋าแบบเป็นถือมา จริงๆก็ไม่ได้รู้หรอกนะว่าแบบเขาห้ามสะพาย แต่ว่าแบบเหมือนมีอะไรมาบอกว่าเอ้ยเอากระเป๋าที่มีหูถือเถอะ ใช่นะคะ เขาจะงดถ่าย ภาพและวิดีโอนะคะพลอยก็คือคงจะจบ การ บอกเล่า 90 เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ